องค์ลง บุ๋มเชียร์เทคทีมฟาดปมหนุ่มกะลาชาวเน็ตเฮกดไลค์สนั่น ทำองค์แม่ลงหลังจากที่เห็นข่าวนักร้องเสียงนุ่ม ทำบุ๋มปนัดดา ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้พร้อมเขียนข้อความว่า สืบเนื่องจากข่าวนักร้องดัง แล้วเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนที่นักร้องเขา ตรรกะป่วยนะคะ นอกใจกันยังไงก็ผิด ถ้าไม่อิ่มก็ต้องคุยกันตรงๆว่าจะแก้ปัญหากันยังไง แต่ไม่ใช่ไปนอกใจแล้วให้คนอื่นมาเยาะเย้ยแบบนี้ คนที่เม้น เคยลองถามเมียที่บ้านไหมว่ามีความสุขหรือเปล่า ลูกภูมิใจไหมที่มีพ่อแบบนี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝากไว้ให้คิด หลังจากนั้นดาราสาวรุ่นน้องเชียร์ที่คำพรได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าถ้ากินไม่อิ่ม มองเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่กว่าความรัก ความเป็นครอบครัว ไม่ต้องแต่งงานมีครอบครัวค่ะ